ความฝันเป็นจริง BABYMONSTER สวมบทบลิงค์ตัวน้อย ร่วมจอยคอนเสิร์ต รุ่นพี่ BLACKPINK โกยาง แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นโมเมนต์ที่แฟนๆ วาย จี Family รอคอยและอบอุ่นหัวใจอย่างยิ่ง เมื่อเหล่าไอดอลรุกกี้ปีศาจ BABYMONSTER ได้ไปปรากฏตัวในคอนเสิร์ต BLACKPINK Deadline Tour in Goyang เพื่อให้กำลังใจและชื่นชมการแสดงของศิลปินรุ่นพี่ที่เป็นต้นแบบของพวกเธอ จากคลิปวิดีโอที่แฟนๆ แชร์กันในโลกโซเชียล ได้เผยให้เห็นภาพของสมาชิก BABYMONSTER ขณะกำลังสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับการแสดงอย่างเต็มที่ โบกแท่งไฟและส่งเสียงเชียร์รุ่นพี่ของพวกเธอ ไม่ต่างจากแฟนคลับคนอื่นๆในฮอลล์นับเป็นภาพที่น่ารัก และแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีของศิลปินในค่าย วาย จี Entertainment สำหรับสมาชิก BABYMONSTER หลายๆ คน BLACKPINK ถือเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเธอมีความฝันอยากจะเป็นไอดอล ทั้งชิกิต้าที่เป็นแฟนคลับตัวยงของลิซ่า และสมาชิกคนอื่นๆ ที่เติบโตมากับการดูและฝึกซ้อมจากเพลงของ BLACKPINK มาโดยตลอด การที่วันนี้พวกเธอได้เดบิวต์เป็นศิลปินอย่างเต็มตัว และได้มานั่งชมคอนเสิร์ตของรุ่นพี่ที่พวกเธอนับถือด้วยกันในฐานะศิลปิน จึงเปรียบเสมือนความฝันที่เป็นจริง และเป็นภาพที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กฝึกหัด และแฟนๆทั่วโลก โมเมนต์นี้ไม่เพียงแต่จะสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งต่อพลังและแรงบันดาลใจจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างงดงาม เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่น่ารักของ วาย จี Family ที่จะถูกจดจำไปอีกนาน